สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ก็วันนี้นะคะ มาเปิดคลิปที่ในห้องนะคะดึก ดึกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มสามทุ่มกว่าสี่ทุ่มนะคะ ก็มีข่าว ข่าวมาบอกพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ว่าน้องบัวหองจะปิดร้านแล้วนะคะ ก็ทำไมถึงปิดร้านขายของไม่ได้หรอหรืออะไรยังไงอย่างนี้เนาะก็จะมีคำถามอะไรหลายๆอย่างนะคะ น้องของก็เตรียมมาถามแล้วนะคะเอ้ยเตรียมมาบอกแล้วนะคะพี่ทุกคนก็คืออ่าขายไหมอ่าขายได้ไหมก็ได้นะคะ ไม่ถึงกับแบบไม่ได้นะคะ อ่า แต่ว่า น้องบัวหองเขาน้องบัวหองกับพี่สาวเนี่ยไปไปทำงานมันสายสายบ้างเที่ยงบ้างนะคะ ถ้าทำงานที่บ้านไม่เสร็จ แล้วก็อ่าเราก็ไปทำงานที่นู่นไม่ไม่ได้อะไรเงี้ย คืองานบ้านก็มีให้ทำนะคะ แล้วก็งานที่ร้านก็มีเนาะ ก็แค่สองคนนะคะ สองคนพี่สาวกับน้องช่วยกันขายของนะคะ ก็จะแบบเหนื่อยหน่อยนะคะ ก็ มันมีเหตุผลอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่จะปิดร้านตอนนี้เนาะ ก็หนึ่งนะคะ คุณพ่อก็ไม่สบายด้วยนะคะ สองคุณแม่ก็ ดูแลหลานไม่ค่อยได้พักนะคะ รู้สึกว่าผอมลงกว่าเดิมมากๆนะคะ กลัวท่านจะ ไม่สบายไปอีกคนนึงนะคะ ก็เลยอยากจะแบ่งเบาภาระ คุณแม่แล้วก็คุณพ่อนิดนึงนะคะ คุณพ่อก็เป็นแบบแบบเขาเรียกว่าไง ที่ที่คอนะ <laughs> ที่เคยลงคลิปไปให้พี่ๆทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก็ เป็นแบบนั้นเนาะ ก็กลัวท่านจะคิดมากนะคะ เราตื่นเช้ามาทำงานบ้านเสร็จแล้วก็ไปทำงานแบบนั้นทุกวันทุกวันนะคะ ไม่ได้อยู่บ้านเลยนะคะ กว่าที่จะกลับบ้านก็ เป็นเวลา เวลาสอง สองทุ่มสามทุ่มนะคะ บางทีก็สี่ทุ่มบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วแต่ลูกค้าอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เลยแบบกลับดึกแบบนั้นทุกวันนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะคะ ก็ ปล่อยให้หลานอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ แล้วท่านก็ดูแลหลาน ตั้งแต่ไปเปิดร้านมาเนี่ย ก็รู้สึกว่าคุณแม่ก็รู้สึกผอมลงนะคะ เพราะว่าท่านอาจจะแบบไม่ค่อยได้พักเนาะ ก็กลัวแบบ ท่านจะป่วยอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะปิดร้านไปสักพักก่อนนะคะ เพราะว่า ตอนนี้มันเหมือนอะไรอะไรมันยังไม่ค่อยพร้อมนะคะ ก็เหมือนแบบ หลานก็ตัวยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ คุณแม่ก็ต้องดูแลอะไรเงี้ย ถ้าหลานแบบโตแล้วรู้อะไร มากกว่านี้เนาะ ก็อาจจะแบบ ไม่ต้อง ไม่ต้องเหนื่อยคุณแม่มากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เราดูกันนะคะว่า อ่าจะเปิดจะเปิดร้านอีกไหมจะปิดถาวรเลยอะไรอย่างนี้ก็ต้องว่ากันอีกทีนึงนะคะตอนนี้ก็คือจะปิดไปก่อนนะคะถ้าแบบอ่า มัน อะไรอะไรมันรู้สึกว่าเข้าที่เข้าทางขึ้นอะไรอย่างนี้เราก็อาจจะเปิดอีกก็ได้นะคะพี่ๆทุกคน ก็เหตุผลก็ประมาณนี้นะคะก็อยากจะดูแลท่านให้ดีกว่านี้เนาะเหมือน เราเราไปทำงานแบบนี้ทุกวันทุกวัน แล้วท่านก็ไม่ค่อยได้พักดูแลหลาน ถึงสองสามทุ่มแบบนี้ทุกวันนะคะท่านก็รู้สึกว่า ผอมนะคะคุณแม่เนาะ ก็อ่า ก็เลยตัดสินใจว่า หยุดร้านก่อนนะคะถ้าอะไรมันดีขึ้นกว่านี้เราค่อยเปิดกันอีกทีนึงนะคะ ก็วันพรุ่งนี้นะคะเราก็ จะไป เอาร้านคืนนะคะแล้วก็ คืนเจ้าของนะคะแล้วก็เก็บข้าวของกลับบ้านนะคะก็เราดูวันพรุ่งนี้กันนะคะพรุ่งนี้อาจจะแบบยุ่งๆนะคะก็อาจจะได้ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างเนาะก็เราดูกันนะคะ แต่ก็อาจจะปิดร้านทั้งทั้งทีนะคะก็ถ่ายให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูกันนิดนึงนะคะเก็บของก็จะแบบทั้งวันอยู่เหมือนกันนะคะ ค่ะแล้วก็เกือบลืมเลยนะคะพี่ๆทุกคนก็ ขอบคุณนะคะขอบขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้ ครอบครัวน้องบัวหองนะคะที่อวยพรให้คุณพ่อหายไวๆนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะก็คือน้องบัวหองอ่านทุกๆคอมเมนต์นะคะพี่ๆทุกคนก็อย่าน้อยใจอะไรเลยนะคะก็คืออาจจะแบบไม่มีเวลาไล่ตอบพี่ๆ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าน้องบัวหองก็มีงานเยอะอะไรหลายๆอย่างนะคะแต่ว่าน้องบัวหองก็อ่าน ทุกๆคอมเมนต์นะคะก็เห็นทุกๆคอมเมนต์นะคะก็ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะคะที่ ที่คอมเมนต์เข้ามาในในช่องในคลิปของน้องบัวหองนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะช่วงนี้ก็คืองานเยอะมากนะคะตอนนี้ก็รับเสื้อผ้าวันนี้คือแบบเยอะมาก เยอะมากก็จะเอากลับมาเย็บที่บ้านดีกว่านะคะเพราะว่าเราปิดร้านไปเราก็ไปเย็บที่นู่นไม่ได้เนาะแล้วก็เอามาเย็บที่บ้านดีกว่านะคะอีกอย่างหนึ่งอ่ะ อ่ามันสะดวกกว่าเราไปเย็บที่ร้านนะคะถ้าแบบ เราอยู่บ้านเนี่ยถ้าเราทำงานบ้านเสร็จหรือเราว่างอะไรเงี้ยเราก็แค่แบบ เดินไปไม่กี่ก้าวเราก็เย็บเย็บเสื้อผ้าได้แล้วนะคะแต่ถ้ามีที่ร้านนะคะถ้าเราทำธุระอะไรที่บ้านไม่ค่อยเสร็จอะไรเงี้ยเราก็ทำไม่ได้เนาะเพราะว่างานเราอยู่ที่ร้านแล้วก็ ตัวเราอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยมันก็ทำอะไรไม่ได้นะคะรู้สึกว่า ทำงานก็รู้สึกยากนะคะก็เลยแบบ เรื่องนี้ด้วยแหละที่แบบเอ่ออยากจะ แบบทำงานให้มันสะดวกอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเราอยู่บ้านเนี่ยเราจะ สะดวกตอนไหนเราก็ทำตอนนั้นทำงานนะคะเหตุผล ที่ปิดร้านก็เพราะแบบนี้นะคะถ้าเราอยู่บ้านเนี่ยงานเราจะเสร็จไวกว่าอยู่ที่ร้านนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ไปนอน อ่าที่ร้านเลยเราอยู่บ้านนะคะนอนบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็อ่าจะประมาณนี้นะคะก็รอดูวันพรุ่งนี้กันนะคะจะเอาจะเซ้งร้านเหรอเขาเรียกว่าไง อ่าประมาณนี้เนาะก็รอดูวันพรุ่งนี้กันนะคะก็อ่าขอบคุณทุกๆอ่าคนทุกๆกำลังใจนะคะที่อ่า ที่ให้มาทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะก็โอเคเราดูวันพรุ่งนี้กันนะคะ นี่ก็กำลังเก็บของนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนี่ ของเยอะ เราเก็บยังไม่ค่อยเสร็จนะคะเดี๋ยวแบบเก็บห้องครัว นิดนึงก่อน หมดแล้ว เมื่อวันนี้จะเอาไปไหนนี่ จะเอาไปไหน มันเหลือใช่ไหมเออให้ข้างห้องไป <laughs> เหลือให้ข้างห้องไปนะคะนั้น ก็เก็บของอะไร เสร็จหมดแล้วนะคะพี่สาวกำลังเก็บโอ้ โอเคเลยกลับแล้วค่ะบ๊ายบาย อันนี้คืออะไรเนี่ย ทานทาน ก็อืมเดี๋ยวเราขึ้นไปบนบ้านอีกนิดนึงเนาะดู ครั้งสุดท้าย <laughs> โอ้โหเดิน เราเดินขึ้นบันได ก็เก็บเสร็จเรียบร้อยนะคะตอนนี้คือเมื่อกี้ก็ไม่ทันได้ถ่ายอะไรมากนะคะเพราะว่า เพราะว่า อ่าเก็บของนะคะตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะคะก็เก็บถ่ายเก็บไว้ เป็นที่ระลึกที่แบบเคยมาขายของอะไรที่นี่นะคะ ก็อันนี้ ก็เสร็จแล้ว แล้วก็จะ ไปแล้วนะคะ บันไดนี่คือแบบชันมากนี่ดู ไปแล้วนะคะไม่มีอะไรเหลือ บนบ้านเลย สักนิด โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย ล้างมือนิดนึง ล้างมือก่อน โอ้สันไดลืมเก็บเก็บสันไดนะ นี่แล้วก็เก็บมา เย็บที่บ้านนะคะคือเอามาเย็บหมดแล้วแล้วก็เตรียมอะไรมาพร้อมหมดแล้วนะคะคือตอนนี้ อ่า <laughs> ของกินหรือว่าอะไรเราก็ยังขายอยู่นะคะพี่ๆทุกคน นี่คือมาเก็บไว้ที่บ้านนี่แหละ ตู้หรืออะไรต่างๆเนาะก็มี มีขายนะคะ เพราะว่าของมันก็เหลือเนาะก็ขายขายนะคะแล้วก็ปิ้งย่าง ปิ้งย่างปิ้ง <coughs> ไอเลย ปิ้งย่างก็มีเยอะนะคะโอ้แก่นแล้วมันติดแล้วมันน้ำแข็งอ่ะมันเปิดไม่ได้นะคะ ก็มีอยู่นะคะ ถ้าใครอยากจะ กินก็ยังสั่งได้เหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ นะคะ อันนี้ก็คือข้างบ้านนะคะ คือน้าเขาทำห้องนอน ห้องจอดรถอะไรอย่างเงี้ย ที่หน้าบ้านนะคะ ก็จะแตกต่างไป แปลกๆไป เพราะว่าเออไม่ได้ถ่ายนานแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะไม่มีรั้ว ไปหากันแล้วนะคะ ปิดกั้นแล้ว ถ้าเนี่ยถ้าอยากจะออกไปก็ต้อง ไปทางนี้นะคะ ไปทางนี้แล้วก็ ออกไปทาง ประตูนะคะ ประตูทางนี้ไปนู่นถึงจะเข้าไปหา น้าได้นะคะ นี่
เปิดร้านใหม่ค่ะ
เปิดร้านใหม่ค่ะ เปิดกิจการใหม่ค่ะ อยู่ที่ไหนคะ คุณพี่อยู่ที่ไหนคะ
ที่บ้านค่ะ
อยู่ที่บ้านค่ะนะคะ ก็คือ อ่ามัน เราก็เพิ่งจะจะปิดร้านเมื่อวานเนาะปิดร้านเมื่อวาน แล้วก็วันนี้ ก็ไม่รู้จะ ไป ไปเปิดที่ไหน ตอนนี้ยังคิดไม่ออกนะคะ ก็เลยแบบ อ่า เอาลอง ลองสักนิดนึงก็คงไม่เป็นไรนะคะ อันนี้มาลองอยู่ที่หน้าบ้าน <laughs> คือของอะไรมันก็มีมีหลายอย่างอยู่นะคะ แต่ก็ คือเรามีอ่า อะไรต้องทำหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็เลย ปิด ร้าน เพราะว่า เอ่อที่บ้านก็มีหลาน คุณพ่อก็ไม่สบายด้วยนะคะ ต้องดูแลหลานด้วย แล้วก็คุณพ่อด้วยนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็ เลี้ยงหลานก็ รู้สึกว่าไม่ค่อยได้พัก รู้สึกว่าผอมกว่าเดิมนะคะ ก็เลยแบบอยากให้คุณแม่ได้พักบ้างนะคะ ก็เลยแบบ ลองปิดสักพักหนึ่งเนาะ ถ้าแบบเราจะเปิดหรือว่าอะไรอีกก็จะมาอัปเดตให้ทุก ทุกๆคนทุกๆท่านได้รู้กันนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนะคะ ปิ้งย่างก็ยังมีเหมือนเดิม แล้วก็ น้ำอะไร นะ น้ำอัดลมน้ำอะไรต่างๆเนาะที่แช่ในตู้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครที่อยากจะกินนะคะ ก็ทักมาได้นะคะ พี่สาก็หนีไปละอุตส่าห์รีวิว ยังไม่เสร็จเลยทำไมไม่ไม่เรียงเยอะๆอย่างเงี้ย อืม แบบนี้เลย เนาะ <laughs> ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ลูกค้าก็มาซื้อของอยู่นะคะ อืมพี่สาวกำลังทำให้ อยู่ที่หน้าบ้านก็ได้ขายของอยู่นะคะ <laughs> ค่ะก็ตอนนี้นะคะน้องก็อาจจะมาบอกว่าขายของนะคะ ขายของที่บ้านก็ขายได้อยู่นะคะพี่ๆทุกคนก็ มีน้องๆที่ในหมู่บ้านมาซื้อเนาะก็ วันแรกก็ไม่รู้ว่าเราขายเนาะเขาก็อาจจะแบบไม่รู้นะคะ ก็ไม่มีไม่มีคนนะคะ แต่ว่า พอเราขายไปวันสองวันคนเริ่มเห็นแล้วก็มีลูกค้ามาแล้วนะคะพี่ๆทุกคนก็ขายที่หน้าบ้านนี่แหละถ้าได้เท่าไหร่ก็ ได้ไปนะคะ เราก็อยู่บ้านด้วยทำงานบ้านไปด้วยอะไรเงี้ย ก็โอเคนะคะพี่ทุกคนค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องจะปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ตั้งแต่แบบถ่ายคลิปมาเนี่ยวันสองวันนี้แล้วน้องยังไม่ทันได้ปิดคลิปเลยนะคะ ก็จะมาปิดคลิปอืม ตอนค่ำๆนะคะ <laughs> ค่ะ ตอนกลางวันก็ไม่ว่างเนาะเพราะว่าเย็บผ้าของลูกค้าไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ถ่าย มากมายนะคะ ก็จะมาปิดคลิปพอดีเอ้ย จะมาตัดคลิปพอดีนะคะ แล้วก็มาดู เอายังไม่ได้ปิดคลิปเลยนะคะ ก็เลยแบบมาปิดคลิปตอนนี้นะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ จะลาพี่ๆไปแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้รอดู อี พี ต่อๆไปนะคะ ว่าน้องจะทำอะไรต่ออีกนะคะ สวัสดีค่ะ